และกิจกรรม challenge สุดสัปดาห์นะครับ ก็ยังอยู่กับเราอีกหนึ่งวันนั่นเองครับ ในส่วนของ ไอ ดี หลักเรียบร้อยไปแล้วนะครับ ชนะไปที่ครั้งเดียวผ่านเลยนะครับ แต่วันนี้นะครับเราจะเอา ไอ ดี ของ ลิเวอร์พูล นะครับ เกลือจิ้มเกลือครับผม ซึ่งบอทใน ในด่านที่สามเนี่ยจะเป็นทีม ลิเวอร์พูล นะครับ ซึ่งบอกว่าตึงมากๆเลยนะครับ และวันนี้นะครับ ไอ ดี ที่เราจะเอามาปราบ ลิเวอร์พูล นั่นก็คือจะต้องเป็น ลิเวอร์พูลเหมือนกันนะครับ เป็นชุดรวมสิทธิพิเศษนะฮะ ว่าแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ว่าลิเวอร์พูลชุดปัจจุบันกับลิเวอร์พูลชุดรวมมิกใครจะเทพกว่ากันครับ ว่าแล้วไปชมกันเลย
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับ พี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
สำหรับน้องๆที่กดสมัครสมาชิกช่องนะครับ พี่ป๊อปจะมีคลิปเก็งกำไรให้ทุกๆสัปดาห์นะครับ โดยจะมีสมาชิกระดับขั้นริเริ่มนะครับ หรือว่า ห้าสิบ บาทต่อเดือนนะครับ ก็จะมีคลิปให้อยู่ที่ หนึ่ง คลิปต่อสัปดาห์ครับ แล้วก็สมาชิกระดับน้องชายที่น่ารักครับ หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน จะมีคลิปให้ สอง คลิปต่อสัปดาห์นี่ครับ ใครที่อยากสร้างทีมด้วยการหาเงินจากการเก็งกำไรนะครับ สามารถที่จะสมัครสมาชิกได้เลยนั่นเองครับ ต้องบอกเลยว่าหลายๆคนนะครับได้เงินหลักร้อยล้านต่อสัปดาห์ก็มีนะครับ
มันตึกธรรมดาป้าก็ขาย อูกิเล่สี่ล้านเนี่ยมันก็ไปเจ็ดล้าน
เนาะขึ้นอยู่กับช่วงเวลานั้นๆนะครับ แต่โดยปกติก็จะอยู่ที่ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ อ่า สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อสัปดาห์นี้ครับ แล้วเจอกันในช่องชุมชนนะครับ สวัสดีครับ
Well, hello to you and welcome to another exciting game brought to you by E A T V.
โอเคครับอ่ะ เราจะเริ่ม จาก นัดที่สองขึ้น ไปแล้วกันนะครับ
I'm Guy Mowbray, to bring you commentary along with England legend Sue Smith, and everything is set up nicely to give us a really good match.
อ่า นัดแรกไม่มีปัญหาหรอก นัดที่สอง ลิเวอร์พูลเจอกับแอต มาดริดก่อนแล้วกันนะครับ
It's Liverpool facing Atletico Madrid.
ลิเวอร์พูลชุดนี้นะครับผม ก็เปลี่ยนชื่อนิดนึง เปลี่ยนชื่อนิดนึง เปลี่ยนชื่อนิดนึง
Great chance here.
โอ้ย หมด หมดแรงก่อน
And away, they've got it clear.
ใช้ skill เยอะเกิน นะฮะ กับเฟนแบ็ก ชิคา โก
Cody Gakpo. Liverpool moving the ball forward. What Dalglish?
แล้วก็ยิงขึ้นนำไปก็ เอาโทษที ครับเสมอก่อนครับ
The goal to get us back to level pegging.
หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เสมอก่อน หนึ่งหนึ่ง สิ
One each as the game restarts.
นะฮะ นันกิด
Run now. Can he pick out the right option?
ก็มีสปิน สปีดได้ครับสปิน
For the lead here.
สปีดได้ครับผม มา
Two
ขึ้นนำจนได้ครับ
in a matter of minutes.
จากการ ปาดมาของดันกิดครับแล้วก็โจต้าก็สำเร็จโทษไปครับ
No wonder they're celebrating. Robertson.
Ryan Gravenberch. Gerrard. On to Salah. Gravenberch.
ก็ขอหาช่องก่อนนะครับผม อ้าว นี่ ครับ
It's been cut out. There's the turnover.
และไม่ฟาวครับผม โอ้ย เอาละ เจอราด ได้อยู่
Salah.
โมเมดซาลาห์
Kenny Dalglish.
อื้อหือ คือขึ้นแบงค์อยู่ไกลเกิน
Possession. Excellent positioning. Dalglish. Dalglish.
ดัน โอ้โห
That with everything he's got.
แรงเกินไปหน่อย
It handsomely.
เมื่อกี้ก็ใช้ทั้งเทคนิคการปาดหน้าจอนะครับ
The ball.
ก็จะทำให้ยิงเร็วขึ้น แล้วก็ยิงแรงด้วยนะ เหมือนกับว่ามันจะมีความคมด้วยแหละนะครับ
Samuel Lino.
คมกว่าปกติที่เรายิงมา ถ้าสมมติว่าเท้าสี่ห้าอะไรพวกนี้ครับ
The second half gets underway.
เหมือนมันมีความบั๊ก พิเศษบางอย่าง นะครับในการ
Atletico Madrid needing to turn this game around.
ยิงปาดหน้าจอ ถึงไหม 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 ถึงอยู่ และล้มพร้อมกัน
Rodrigo de Paul. Samuel Lino. To Koke. De Paul.
พยายามปิดมุมปิดช่องนะครับ
Lino. Koke.
อ่า นี่ครับ ปิดช่อง
Liverpool regaining possession.
แล้วก็ไปละโจต้า
And now the opportunity.
โอ้โห ล้ำ นิดเดียวอ่ะ ล้ำไปนิดนึง
They went too soon. It's offside.
จังหวะดึงแล้วแบบมันไกลเกิน เดี๋ยวให้ดูอีกทีฮะ ดึงแล้วมันไปไกลเกินแล้วแบบ ดันกิดก็สตาร์ทไปแล้ว
Alvarez. Good work from Liverpool to win back possession. And to go a long way with this. Salah. Offside,
โอ้ ล้ำหน้าเฉยเลย
the referee.
คิดว่าไม่ล้ำ นิดเดียว ล้ำไปนิดนึง จึงนึง
Alvarez.
อ่า
Oh, and he's left his man behind.
ฮูเลียน อัลวาเรส และบอลก็
And the keeper just about able to deal with the danger.
โอ เค ถึงมามาดาวิลลี่ครับ ผมบอกเลยนะว่ามามาดาวิลลี่ตอนนี้นะครับ
Gerrard.
อยู่ที่ลิเวอร์พูลแล้วนะครับ แต่แค่ยังค้าแข้งให้ต้นสังกัดเดิมอยู่นะครับ เดี๋ยวฤดูกาลหน้า
Kenny Dalglish.
จะเอาตัว จริงๆมาครับผม โอ้ย
Does what he's there to do.
ลูกนี้จะโดนไหม ลูกนี้จะโดนไหม
Julian Alvarez. Witsel.
อืม
Atletico pushing forward with options available.
โรโบ โรโบได้ อยู่ได้อยู่
Shame for them not reviewing.
แล้วเสียบอลไปแบบอีกรอบนึง
Dalglish.
ก็ พยายามปิด ช่องปิดไฟครับ
Kenny Dalglish.
ไม่ให้เขาส่งให้ได้
On to Gakpo.
ไปฮะกักโปไปได้ไหม
The ball.
ความนัวเกิดขึ้นอยู่ตรงนั้นเจอละ
Lino. Axel Witsel. Alvarez. The referee playing advantage.
อ่าแล้วฟาวครับผม
And now the game will stop for a free kick to be taken.
สองหนึ่งแบบนี้ บอกเลยว่าเกมสามตึงแน่นอน
That's good goalkeeping in a difficult situation. Andrew Robertson.
Well, the home fans are certainly getting behind their team, aren't they?
เอาละพี่
Can't be that long left now. And you can see that they're trying to do their bit to get them over the finish line.
ลูกนี้โค้งๆครับผมอ่ะเทคนิคปัดหน้าจอตามที่บอกไปเมื่อกี้นี้ฮะ
See the win.
แหมลืมให้ดู
And we're back underway at three one. Antoine Griezmann.
ฮะ
The good run now. Can he pick out the right option? And a good tackle resulting in a throw. Marcos Llorente.
ขั้นตอนนี้นะครับตั้งรับเจมี่คาราเกอร์อยู่นะครับผมเดี๋ยวเราจบเกมนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเจมี่คาราเกอร์น่ะ
Throw in for Julian Alvarez.
ได้ของหรือยังนะครับถ้าได้ก็คือจะได้รีวิวต่อเลยนะครับถ้าไม่ได้ก็คงจะเป็นรีวิวคาราเกอร์รอบหน้าอีกทีหนึ่งนะ
Diogo Jota.
อืมได้หม่งได้หม่ง
Held on to as well. And that's it.
อ่ะ
The final whistle signifies full time.
เดี๋ยวเราไปดูเจมี่คาราเกอร์แป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าสมมติว่าได้ของยังไงก็เดี๋ยวเดี๋ยวตีขึ้นไปแล้วก็จะมาเจอกับอ่าลิเวอร์พูลอีกทีหนึ่งนะฮะ
Seem to be second to the ball, and then just a few too many mistakes at the back too. It's a poor performance that.
ไปดูกันฮะ ยังไม่ได้นะครับผม ตั้งรับไว้อยู่ ยังไม่ได้ครับ ถ้างั้นก็คงจะเล่นต่อเลยนะฮะ ตรงนี้ อ่ะ เป็นเจมี่คาราเกอร์เอาไว้ เอาไว้ อี พี หน้าแล้วกันนะครับผม มา ลิเวอร์พูลตัวตึงฮะ พบกับลิเวอร์พูล อ่าเขาเรียกว่ามิกนะครับ
Hello and thanks for joining us live here on E A T V.
อ่า
I'm Guy Mowbray and I'll be joined for commentary by Sue Smith, the former England forward.
ในส่วนของ ลิเวอร์พูลนี้ครับ ก็มา สี่ สี่สองโฮลดิ้ง ครับ กองหน้าก็เป็น
With the atmosphere building up nicely, what a match this promises to be.
ดันกิสผสมกับ โจต้าครับ แต่อีกไอ ดี อ่า อีก
And they take on Liverpool.
บอทของเรานะครับเป็น
Thanks, Guy.
โจต้าเหมือนกัน
Well, I'm really looking forward to this one today. It'll be interesting to see how both teams line up.
แล้วก็ นำไปด้วยสองสูตรนะฮะ
But what an atmosphere we have here.
คือ ต้องดูเลยว่าจะไหว
I absolutely can't wait.
ไหมนะครับผม โมซาร่ามาแล้ว โมซาร่ามาแล้วหนึ่งที ยิงไม่ได้ครับผม
Careless play by Liverpool.
กวาดไปแล้วเมื่อกี้ ลูดไปแล้วหน้าจอ
Dominic Szoboszlai. Diaz.
ยังมีตัวซ้อน ยังมีตัวซ้อน
Luis Diaz.
เอาละ โอ้โห แล้วโดนจนได้ครับพี่น้องเอ๋ย
No way they can throw this away now.
นูเยสประกบอย่างไรกันนะนะ
Dominant.
โอ้ย นูเยสเอ๋ย
Take a look at this again.
สาม ศูนย์พี่น้องเอ้ย
Cross is great.
ไหวบ่น้อนี่
It's difficult to defend, but it's all about can someone get in the end of it? And it's a good finish too. Able to make good contact. And I'm not sure the keeper could have done much about that, to be honest.
Salah. Kenny Dalglish.
โอ้โห กำลังพลิกบอล
And away it goes. Salah.
ล้ำไหม ล้ำแล้ว โอ้ย
Offside.
ล้ำไปนิดนึง
Dalglish.
มาฮะ เจอรหัสลูกนี้ ขอเถอะ เจอรหัส เจอแล้ว โอ้ เอาบอลลง โคตรช้า
Salah. Dalglish. Salah. Ryan Gravenberch. Real opportunity.
ยิง อู้ ติดบล็อกโคนาเต้
Out, and it's a Liverpool corner.
เอาละพี่น้อง มาละกาโป ลูกแรกของเรา
Inside the ground.
ตีตื้นมานิดนึงครับ เหลืออีกสอง
Away we go again at three one now.
ถึงจะเสมอ
McAllister. Cody Gakpo. Steven Gerrard. Salah. Diogo Jota. Dalglish. Gakpo. Nice and easy this, just staying patient. Good patient build-up. This is a lovely spell of possession. Comeback could be on.
อ่านี่ครับ ตัดหน้าจอไปเลยนะครับผม
And it really is.
จังหวะแบบนี้หาช่องเลยนะครับ
They're right back in the contest.
ครึ่งครึ่งวนๆอยู่หน้ากรอบเขตโทษนั่นแหละ เดี๋ยวมันจะมี ช่องเอง
Well, here we can see it again. And he shows
เฟกชง fake shot อะไรใช้ให้ เรียบร้อยเลยนะครับผม
man, and I couldn't see him missing from there.
อ่า ไขอีกลูกหนึ่งจะเสมอ
Strong connection. It's a nice goal, that.
Diogo Jota. Here's Diaz.
อืม
Dominic Szoboszlai.
ครองบอลโคตรดี
Cody Gakpo. To Gakpo.
มาแล้วกักโปไปแล้ว ติดสปีดแล้ว
Gravenberch. Diogo Jota.
โอ้โห โจต้ากำลังจะพลิกแล้วเมื่อกี้
On that whistle, the first half comes.
โดนขาแหย่ไว้ได้ก่อนครับ อ่ะ ครึ่งหลังมีเวลาที่การ
Away we go then for the second half.
ยิงอีก สิบห้า สี่สิบห้านาที
Liverpool facing the challenge of turning this around. Ryan Gravenberch. Here's Andrew Robertson. Keeping it Nicely here. This is a lovely spell on the ball. Forcing the issue, moving the ball nicely. Diogo Jota.
อื้อหือ
That will ease any defensive worry. Virgil van Dijk.
ไปก่อนครับ เคลียร์ไปก่อน
Mohamed Salah.
setting กันใหม่
Gerrard. Salah. Diogo Jota.
โอ้โห จังหวะที่ย้อนกลับมาเนี่ยเมื่อกี้ ไม่หลุดนะ
Dominic Szoboszlai.
แล้วเสี่ยวโซโบสไลด์ด้วย โซโบสไลด์
Read the pass well and cuts it out.
อ่ะ
Mohamed Salah. Ryan Gravenberch. Diogo Jota, what a chance! Super tackle.
เอาละพี่น้องเอ๋ย
Is a once-in-a-season flick.
เสมอ แล้วนะครับผม สามสามนะครับผม
Comeback.
จากจังหวะโจต้าพลิกบอลนะครับ ม้วนบอลมานะครับ ตรงนี้ก็ fake shot
Here we can see it again, and this is really good strength.
ให้ดูอี กรอบหนึ่ง นี่ครับ จ่ายมาครับ
Uses his body well
fake shot มา ลูกนี้
gets yards
ฟอนได
nicely. Really good composure.
จิ้มได้อยู่นะ แต่ว่าบอลมันก็ยังเข้าทางของโจต้าอีกเหมือนเดิมฮะ อาจจะ ต้องกลางๆหน่อยแล้วกันนะ
Well, quite the game we're witnessing here.
ครับ play safe หน่อย
Can't help but feel there's more goals in this too. A turnaround in possession, excellent positioning.
ต้อง play safe นิดนึง นาทีที่หกสิบห้าละอืม
Szoboszlai.
บอกว่า play safe แต่จ่ายบอลเสี่ยวมาก
Alexis Mac Allister. Plays to Salah.
ใส่บอลสุ่มเสี่ยงในการโดนอีกรอบมาก
Gravenberch. Mac Allister. Need to get tighter here. Alexander Arnold. Chance for the lead.
โอ้โห แล้วบอลอยู่ไหนบอล โอ้โห เกือบตาย ไปกันสองคนไหวไหมเนี่ย สามต่อสอง
Kenny Dalglish.
ไม่ได้เลย หาเพื่อนมา หาเพื่อนมาหน่อย เพื่อนอยู่ไหน เฮ้ย ไม่เติมมาหน่อยวะ
Diogo Jota, real chance.
อ่ะ ฝากตัวรับใช้หน่อย ขอเถอะ โอ้ ติดบล็อกครับผม
For Liverpool to get ahead now with the corner.
เอาหน่อยหน่อยพี่เบิ้ม พี่เบิ้มมาหน่อย พี่เบิ้ม พี่เบิ้มมาหน่อย พี่เบิ้ม พี่เบิ้มพี่เบิ้ม
Working.
โอ้โห หนูเย็ด
I'm sure he thought he'd scored there. Great goalkeeping.
พี่เบิ้ม เอาเถอะ โอ้โห ลูกนี้
Any chance has gone for now.
คือมันได้โมงแหละ แต่ว่ามันแบบ
Salah. Van Dijk.
แปดสิบสี่แล้ว ครับ
Andrew Robertson. Now, if they score from this, they'll surely win the game.
Kenny Dalglish. And this could be.
เรียบร้อยไหมเรียบร้อยครับผมอ่าหนึ่งทีครับผม
Finish.
เหมือนเดิม
In front. What a turnaround it is.
รอบเดียวจบนะครับ ไอ ดี รอง ไอ ดี หลักเหมือนกันเด๊ะครับ
If we watch this again, his movement is good as it
บอกแล้วครับจะ
game.
จะ
And although
จะปราบหงก็ต้องใช้หงรีมิกครับผม
goal, which he certainly did.
หงรวมทีมผมออลสตาร์นะครับ มาปราบหงนี่ครับ
Well, an exciting climax to an exciting game. Is there enough time left for a response?
แต่ว่า บอลยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะ
Mohamed Salah. And a real sense of urgency here. Could they equalise from this?
หนึ่งนาทีเท่านั้นนะครับผม ขอเคลียร์ไปก่อนเลยดีกว่า อ่าประมาณนี้ฮะ
Comes to an end with Liverpool in positive mood.
เสียดายมากครับ คาราเกอร์ไม่ได้เอามา รีวิวในรอบ
Well, that was such a close game, really hard fought.
นี้ครับ ราคามีคนตัดหน้าไปได้ครับ
Difficult to know which way that was gonna go, but they showed great
อ่าเดี๋ยวไปลุ้นของรางวัลกันหน่อยสิ แหม เล่นยากทั้งทีนะ มันก็คงจะต้องมีของรางวัลที่ล่อตาล่อใจผู้เล่นบ้างนะ <laughs> บางคนหัวร้อนนะครับ หลายชั่วโมงหลายเป็นครึ่งวันก็มีนะครับ อ่ะ ไปดูซิ แสงนี้เพื่อเธอ แสงนี้เพื่อเธอมาเลยกาลเกอร์มาเถอะ โอ้โห ไม่ได้เลยครับผม ได้เป็นโยฮันกรอย ลากัว โอ้โห ของรางวัลช่างยั่วตายั่วใจเหลือเกินครับผม อ่ะ ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ปีหน้าครับ สวัสดีครับ